นี่เป็นวันอาทิตย์ที่ 15 ตุลาคม 2566 แล้วก็คงจะเหลือเวลา ไม่กี่วันนะ 14 วัน จะถึงวัน ภาวนาออกพรรษา นี่ปีนี้ก็ นี่เป็นปีที่ 39 ปี เริ่มต้นใน 2528 ปีแรก ในการจำพรรษาของพระภิกษุ ซึ่งปีแรกจะไม่ผิดก็เป็นพระ8รูปสามเณร1รูปนะ นี่ผ่านมา 39 ปี 39 พรรษา เวลาก็ผ่านไปเร็วเหมือนกัน วันคืนล่วงไปล่วงไป บัดนี้เราทำอะไรอยู่ นี่บรรพชิต ควรพิจารณา เตือนตัวเองอยู่เสมอ ควรพิจารณาอยู่เนืองนิด วันคืนล่วงไปล่วงไปเราทำอะไรอยู่ แล้วก็วันแล้วก็คืนชีวิตมันก็ล่วงไปด้วย ให้มันล่วงไปด้วยกับการสร้างความดี มันล่วงไปเนี่ยไม่ใช่เรื่องวันแต่วันคืน สังขาร มันก็แก่มันก็เจ็บ คืบคลานเข้าไปสู่การพังทลายที่เรียกว่าตาย คำว่าตายก็ไม่มีชีวิต นั้นตอนนี้มีชีวิตอยู่ก็มีลมหายใจอยู่ นี่เราก็รู้จักพยายามสร้างความดี แต่ที่มีลมหายใจ แต่ไม่มีสติก็มันก็คนตายแล้วเนี่ย อันนี้มาก คนในโลกนี่มาก ไม่มีสติอยู่ก็คนตายแล้ว นี่แสดงว่าการมีสติมีปัญญาเนี่ยจะไม่ตาย เป็นอมตะ ไม่ตาย ถ้าสติปัญญาสูงสุดแล้วก็เป็นอมตะไม่ตายก็คือไม่เกิด ถ้าไม่เกิดก็ไม่ตาย แต่ถ้ายังเกิดอยู่ก็เกิดอยู่ในบุญด้วยกุศล ฉะนั้นถ้าเรามี ความเชื่อ เรื่องของกรรมการสร้างความดี เราก็พยายามทำให้เต็ม ความสามารถ สร้างบุญสร้างบารมี สร้างบุญบุญก็เกิดกุศล บารมีความยิ่งยวดขึ้นไปอีก มันเราถือศีลห้าศีลแปด ต่อมาเรา สร้างยิ่งยวดขึ้นไปอีกตั้งใจปฏิบัติ ถือศีลขึ้นเพิ่มเวลาขึ้น ถือศีลห้าตลอดชีวิตถือศีลแปดตลอดชีวิต ตั้งใจบวชปฏิบัติ นั่นก็พิจารณาอยู่เสมอ มา วางพัดพรากจากของรักของชอบใจทั้งสิ้น จากปีแก่เรา ของที่รักของที่ชอบใจทั้งสิ้นก็คือทั้งหมดนั่นแหละ สิ่งใดที่เรามีความรักก็ต้องพัดพรากจากกันไป ไม่เขาจากเราไปเราก็จากเข้าไป ทรัพย์สินสิ่งของก็ต้องจากไป เราพิจารณาก็ได้ในโลกนี้ที่เห็นอยู่แล้ว จะพัดพรากจากของรักของชอบใจกันทั้งนั้นน่ะ ยิ่งคนในโลกเนี่ย จิตใจคับแคบ ยิ่งลำบาก พอเนื้อที่ในโลกนี้มันก็กว้างใหญ่นะ เพียงพอสำหรับคนที่ทุกคนนั่นแหละถ้าเราไม่รู้จักแบ่งปันกันนะ ใช่ไหมธรรมะพระพุทธเจ้าสอนให้แบ่งปันกัน ก็อยู่กันได้ แต่คนเกิดขึ้นมากๆขึ้นก็เริ่มจะไม่แบ่งปันกัน จิตใจคนมันก็มืดมน โลกมันอยู่เท่าเดิมแต่ใจคนมันแคบลงมันเล็กลง เมื่อใจคนมัน มืดมนโลกนี้มันก็ เล็กลงไป เพราะใจคนไม่พอนะ เห็นไหมว่าถ้าเรามีความเสียสละรู้จักพอ ดำเนินชีวิตอยู่ด้วยความพอพอเพียง ชีวิตมีความสุข ไม่ต้องขวนขวายอะไรมากเกินไป จน เกิดตึงเกิดเครียดขึ้น การเรียนของเด็กตัวนี้มันก็ขวนขวายมากเกินไปอีกแข่งขันมากเกินไปเพราะว่า ต้องแข่งให้เก่งให้ดี มากเกินนะก็ เกิดความตึงเครียด ให้พอดีพอดี การเรียนก็เพื่อมีวิชามีวิชาเพื่อหาความรู้ ที่จะ เลี้ยงชีวิต ให้เราอยู่ได้ แต่เราอย่าลืมไปต้องจิตใจด้วย ไม่ใช่เลี้ยงเฉพาะร่างกาย ใจนี่นะต้องฝึกยังไง ที่ เราเป็นทุกข์อยู่เนี่ย เพราะใจ ยังไม่มีปัญญา ที่จะยอมรับความเป็นจริงไง ในความเป็นจริงนี่เราก็เคยเห็นกันอยู่ละ อย่างเราสวดมนต์ว่าเรามีความแก่ มีความเจ็บ มีความตายเป็นธรรมดา ธรรมดาใช่ไหม คำว่าธรรมดา เป็นธรรมดาธรรมดา ก็เป็นปกติก็เรียกว่าธรรมดา แต่เวลาความแก่ความเจ็บ มันเกิดขึ้นมา ใจไม่ยอมรับความธรรมดา เมื่อไม่ยอมรับในความเป็นธรรมดา ใจมันก็ไม่ปกติ ใจมันก็เกิดความชัง ขึ้นมา ความเศร้าโศกความเสียใจขึ้นมา เรายอมรับไม่ได้ในความธรรมดา เราไม่อยากให้เป็นอย่างนั้น เราอยากให้เป็นอย่างนี้ ก็เลยไม่เห็นธรรมะ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านยอมรับความจริงนี่ท่านได้บรรลุแล้ว ยอมรับความเป็นจริง ของสังขาร ก็สอน พุทธบริษัทสาวกให้รู้ตามด้วย ท่านพญาโคธัญญะก็ยอมรับความเป็นธรรมดาสิ่งใดสิ่งหนึ่งมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดา สิ่งนั้นย่อมดับไปก็เห็นธรรม ท่านพระอาทิตย์เถระสอนพระสารีบุตร เห็นว่าธรรมทั้งหลายก็มีเหตุเป็นแดนเกิดทั้งนั้นน่ะ เหตุดับธรรมทั้งหลายก็ดับไป ทุกข์ก็มีเหตุเป็นแดนเกิด เห็นไหม นิโรธก็มีเหตุเป็นแดนเกิดเหมือนกันถึงจะมีมรรคถึงจะมีนิโรธ มีตัณหากับมีทุกข์เป็นเหตุให้แดนเกิดถ้าดับเหตุได้ทุกข์ก็ไม่เกิด ก็ดับตัณหาดับตัณหาได้ก็ต้องเดินมรรคอยู่ในอริยสัจสี่ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องไปยอมรับในความเป็นธรรมดา ฝึก ให้เกิดปัญญาอย่างนี้ได้ก็ต้องมีสติใช่ไหมมันก็ต่อเนื่องมาอย่างนี้แหละมีสติ สติจะได้ก็ต้องมีศีลสมาธิตั้งมั่น แล้วก็ต้องมาฝึกกันทุกวัน ในเวลาก็เดินจงกรมนั่งสมาธิสวดมนต์ภาวนาปฏิบัติ ให้จิตเราเห็นความเป็นธรรมดาหรือบรรลุความเป็นธรรมดา เราจะได้เห็นธรรม บางทีใจแล้วอ๋อมีแค่นี้เองเหรอคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แค่นี้เองแต่ว่าเราทำได้ไหม เมื่อความตายมันจะเข้ามา เราจะยอมรับได้ไหม เพราะมันเป็นธรรมดา ธรรมดาอย่างไร ก็อันนี้เป็นสังขาร เป็นสังขาร เราจะให้เป็นยังไง สังขารนี่ มันมีเหตุมีปัจจัยปรุงแต่งขึ้นก็เกิดขึ้นมา มันมีเหตุปัจจัย ถ้ามันหมดเหตุหมดปัจจัยมันก็ดับไป มันไม่สามารถ ที่จะอยู่ได้ เป็นธรรมดา แต่เราเกิดขึ้นมาก็ต้องการจะอยู่กันยืนยาวไปเลย อันนี้เป็นการปรารถนายากที่จะได้เหมือนกัน ปรารถนาที่จะมีอายุยืนยาวอย่างนี้ ตายไปแล้วไปสวรรค์นี่ความปรารถนานี่ไม่ใช่ได้ง่ายๆนะ อยู่ที่บุญเหมือนกันแหละ เพราะฉะนั้นเราจะมีอายุมากน้อยก็เป็นธรรมดาละ แล้วแต่เหตุปัจจัย แต่เราก็ต้องระวังใช่ไหม ปฏิสังขโยพิจารณา แต่เรารู้ว่าเป็นธรรมดามันก็แก่เจ็บตายเพราะฉะนั้นเราก็ รับประทานอะไรก็ไม่ต้องระวังอันนั้นเราสร้างเหตุให้มันเสื่อมเร็วนี่ มันก็ต้องเป็นธรรมดาที่จะต้องตายเร็วนี่ แต่เราระมัดระวังรู้จักรักษาสุขภาพ ตามกฎเกณฑ์ เราทานอะไรขึ้นไปมันก็เป็นโรคอย่างนั้น ถ้ามันมากเกิน ก็ไม่สมดุลไม่พอดี งั้นอากาศอาหารการพักผ่อนการออกกำลังกายการทำใจให้สดชื่น อันนี้ก็เป็น เครื่องช่วยให้อายุยืนนะเนาะ ยืนไปได้ระดับหนึ่งละแต่มันไม่ได้ยืนนานนะ เพราะว่าเหตุปัจจัยมันหมดไปมันก็ต้องเจ็บไปแก่ไปตายไปเป็นธรรมดา บางทีก็มีเหมือนกันนะ ก็ไปตั้งชื่อวัดวัดป่าธรรมดาวัดธรรมดาเนี่ยก็คือ ให้ยอมรับนับถือความเป็นธรรมดา เหมือนทันทีคณกาพราหมณ์ฟังธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้ายอมรับความเป็นธรรมดา ว่าความแก่ความเจ็บความตายนี่เป็นธรรมดา ก็เห็นธรรม แต่ที่ยังยอมรับไม่ได้มันไม่มีปัญญาไงเห็นไหม ใจเราไม่มีปัญญาจะยอมมันไม่ยอมหรอกนะ ความหลงมันไม่ยอมมันจะอยู่ ให้ยืนยาวนานมันไม่ยอมรับ สังขารนี่เป็นของฉันจริงๆอันนี้มันหลงไปเนี่ย มันหลงไปยืมของธรรมชาติเข้ามา เราไปอยู่กับ ไปเช่าบ้านเขาอยู่นะ ผ่อนบ้านเขาไปนานๆตอนหลังก็ไม่ได้ผ่อนแล้ว อยู่ไปอยู่ไปก็เป็นบ้านของเราไปเนี่ยแต่นานเข้ามาเจ้าของก็มาทวงเอาเนี่ย ถึงจะรู้สึกเอามันไม่ใช่บ้านของเรา นี่เหมือนกันร่างกายความแก่ก็มาทวงความเจ็บก็มาทวง ความตายก็มาทวงกันไปเขาก็คืนนะโลกก็มาทวงเอาคืนไปนะ โลกนี้จึงไม่มีใครเป็นใหญ่ความแก่เจ็บตายนี่ก็เป็นใหญ่สุดนะ แม้พระสัมมาสัมพุทธเจ้านะพระองค์ มีพระปัญญามีบารมีมาก แต่สังขารนี่มันเป็นธรรมดา ก็ต้องแตกสลายไป แต่ว่าพระองค์ทรงปรินิพพาน พระสาวกมีฤทธิ์นะ มีฤทธิ์ขนาดว่ามหาโมคคัลลานะนะ แต่ว่าให้สังขารมันอยู่ไม่ได้เนี่ย พระสารีบุตรพระอัครสาวกฝ่ายปัญญามีปัญญามาก แต่สังขารอยู่ไม่ได้ก็มาคิดพิจารณาครูบาอาจารย์เป็นพระอรหันต์ในสมัยนี้ หลวงปู่มั่นลูกศิษย์ของท่านมาเรื่อยมา ก็สังขารมันก็อยู่ไม่ได้ ผมมีบุญบารมีมากจะมีทรัพย์อะไรมากในโลก มีปัญญาค้นคิดอะไรสิ่งประดิษฐ์ในโลกได้ ก็อยู่ไม่ได้อีกอ่ะ เพราะเป็นธรรมดา ถ้าเกิดขึ้นมาไม่ตายจะอยู่กันยังไงกันหรอมีแต่คนเกิดเอ้า มีแต่คนเกิดมาเรื่อยแต่ไม่มีใครตาย ตอนนี้มัน ที่เราเกิดขึ้นมาเราจะมีที่เกิดที่อยู่หรือเปล่าไม่รู้เนาะ เพราะตั้งแต่สมัยก่อนนู้น สมัยก่อนพุทธกาลเนี่ยเกิดมาก็อยู่กันมาเรื่อยๆเนี่ย 2,566 ปีแล้วพระพุทธเจ้า ก่อนพระพุทธเจ้า100 ปีเอาไม่มีใครตายตอนนี้ โลกนี้มันจะอยู่ยังไงเนาะเนี่ย มันจะล้นโลกไป เพราะไม่มีใครตาย เพื่อให้เราพิจารณาเป็นธรรมดา เราจะได้เห็นธรรม เห็นความเกิดขึ้นแล้วอยู่ดับไป ในพระโสดาบันนี่แหละที่ว่าดวงตาเห็นธรรมก็เห็นอันนี้แหละ เห็นความเกิดดับแต่ว่าเห็นด้วยปัญญาจริงๆเราก็สวด แต่มันไม่ได้ซาบซึ้งนะมะสวดเป็นความจำไป ต้องพิจารณานะ สวดไปแล้วก็พิจารณาให้มันซาบซึ้งในใจของเรา ชีวิตนี้มันก็ เป็นอย่างนี้เป็นธรรมดาแก่เจ็บตายซึ้งใจไปเรื่อย จนใจสงบนิ่ง ชัดเจน เห็นความเกิดดับขึ้นมาแล้วก็เห็นธรรม วัตถุก็เกิดขึ้นมันก็แตกสลาย เอ้ามันก็แตกไปเป็นธรรมดา ไอ้โถหัวชามก็ต้องแตกไปเป็นธรรมดา หนึ่งไม่เที่ยง นะ ไม่เที่ยงนี่แหละสอนใจแล้วเกิดปัญญาไว้นะ เราจะได้เห็นธรรมให้ตั้งใจกัน ว่าเราเจ็บแล้วป่วยเป็นธรรมดา เอาเจ็บท้องผ่าตัด เป็นธรรมดา พระพุทธเจ้าก็ทรงประชวรนะ สาวกพระอรหันต์ก็ทรงประชวรเราร่างกายเราทำด้วยอะไรล่ะ ถ้าร่างกายเราทำด้วยธาตุสี่มันยังไงก็ต้องเจ็บป่วย เป็นธรรมดาอันนี้แหละธรรมะละ ธรรมะเกิดแล้ว พระธรรมละให้รู้นี่ธรรมะเกิด ให้พิจารณาทุกวันทุกวันอย่างนี้ จะปิติเกิดโอ้เป็นธรรมดาแล้วนะ แม้ที่เรายังวัยหนุ่มอยู่นี่เอ๊ะทำไมต้องมาผ่าตัดล่ะ ก็มาเป็นธรรมดามันเลือกไม่ได้ บางคนอายุมากๆก็ยังไม่เป็น แต่เรายังวัย30 ปี 28 ปีเอ้าทำไมมาเจ็บละ ก็ไม่แน่นอน ให้ยอมรับนับถือความเป็นธรรมดาจะเห็นธรรมให้ตั้งใจ